ในมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 17 กล่าวว่า ครั้งพวกเขาเข้ามาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ถึงหมู่บ้านเบธฟาฮี ภูเขามะกอกเทศพระเยซูทรงส่งสาวกสองคนไปพร้อมตรัสสั่งว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านข้างหน้านั้น และในทันทีที่พวกท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่ง ผูกอยู่กับลูกของมัน จงแก้เชือกจูงมาให้เรา หากมีใครถามจงบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการลาเหล่านี้ แล้วเขาจะปล่อยให้มันมาทันทีทั้งนี้เป็นจริงตามที่กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยวจนะว่าจงบอกธิดาแห่งซีโยนว่า ดูเถิด กษัตริย์ของเจ้าเสด็จมาหาเจ้า ทรงอ่อนโยน ประทับบนหลังลาทรงลูกลาเสด็จมาสาวกสองคนก็ไปตามที่พระเยซูบัญชา พวกเขานำแม่ลากับลูกลามาเอาเสื้อคลุมของตนปูที่หลังลาเหล่านั้น ให้พระเยซูประทับฝูงชนอันมากเอาเสื้อคลุมปูบนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูบนถนนฝูงชนที่นำเสด็จและตามเสด็จโห่ร้องว่าโฮเซนาแด่บุตรดาวิด พี่น้องพูดพร้อมกันว่าโฮเซนาแด่บุตรดาวิด ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ผู้เสด็จมาในนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าโฮเซนาในที่สูงสุดเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มทั่วทั้งกรุงแตกตื่นถามกันว่าคนนี้คือใครประชาชนตอบว่า นี่คือพระเยซูผู้เผยพระวจนะจากนาซาเรตในแคว้นกาลิลี พระเยซูเสด็จเข้าไปในนิเวศในนิเวศพระวิหารและทรงขับไล่บรรดาผู้ที่ซื้อขายของกันที่นั่นและคว่ำโต๊ะของผู้รับแลกเงินและม้านั่งคนขายนกพิราบพระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นว่ามีคำเขียนไว้ว่านิเวศของเราจะได้ชื่อว่านิเวศแห่งการอธิษฐานแต่พระเจ้ามาทำให้กลายเป็นเหมือนซ่องโจรคนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระเยซูที่พระวิหารและพระองค์ทรงรักษาพวกเขาแต่เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิต และธรรมจารย์เห็นการอัศจรรย์ต่างๆที่ทรงกระทำและที่พวกเด็กๆโห่ร้องตะโกนในเขตพระนิเวศว่าโฮเซนาแด่บุตรดาวิดพวกก็พากันไม่พอใจพวกเขาทูลถามพระองค์ว่าท่านไม่ได้ยินสิ่งที่เด็กๆเหล่านี้กำลังพูดกันหรือพระเยซูตรัสว่าได้ยินสิ พวกท่านไม่เคยอ่านพบบ้างหรือว่าพระองค์ทรงสถาปนาคำสรรเสริญจากริมฝีปากของเด็กและทารก และพระองค์ทรงละจากพวกเขาเสด็จออกจากกรุงไปยังหมู่บ้านเบธานีและประทับแรมที่นั่นขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับใน ข้อพระคัมภีร์ที่ผมเพิ่งอ่านเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้อ่านร่วมกันพี่น้องครับอาจจะยาวสักนิดนึงนะพี่น้องครับแต่ว่ามีความหมายหลายอย่างที่เราสามารถจะแปลความหมายได้หนึ่งคือพี่น้องครับเราต้องมาดูบริบทก่อน บริบทของตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอ่านข้อหนึ่งพี่น้องครับ ครั้งพวกเขาเข้ามาใกล้กรุงเยรูซาเล็มถึงหมู่บ้านเบฟฟายี ก่อนหน้านี้พี่น้องครับก่อนหน้านี้คือบทที่20คืออะไร คือมีชายสองคนที่ตาบอดนั้นเขาเห็นพระเยซูเขาตะโกนเรียกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าบุตรดาวิดของข้าพเจ้าเมตตาพวกข้าพระองค์ไว้เถิดและพี่น้องครับ การที่พระองค์นั้น ได้ยิน ชายตาบอดสองคนนั้นพูดว่าบุตรดาวิดอันนี้สำคัญมากๆพี่น้องครับพี่น้องต้องเก็ตตรงนี้บุตรดาวิด การที่ชายตาบอดสองคนตะโกนว่าบุตรดาวิดทุกคนในยุคนั้นรู้ดีว่าบุตรดาวิดคือใครคือกษัตริย์พระเมสสิยาผู้ที่ถูกพยากรณ์มาหลายร้อยปีก่อนหน้านี้ และนี่เป็นครั้งแรกที่พระเยซูยอมรับอย่างเปิดเผย ปกติตอนที่พระเยซูทำการอัศจรรย์พี่น้องครับพระเยซูมักจะบอกกับสาวกว่าอย่าบอกใครนะเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งบอกใครนะอย่าเพิ่งบอกใครนะพระเยซูปิดน้ำที่บรรดุลอย่าเพิ่งบอกใครนะแต่ว่าตอนนี้พี่น้องครับนี่เป็นครั้งแรก ที่พระเยซู ยอมให้พระนามของพระองค์ว่าบุตรดาวิดเปิดเผยในที่สาธารณะทุกคนเนี่ยถึงกับตื่นเต้นมากๆกับการยอมรับของพระเยซูในที่สาธารณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวกของพระองค์พวกเขาคงตื่นเต้นแล้วก็หวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เพราะพวกเขารู้ว่านี่คือเดิมพันสุดท้ายแล้วเพราะว่าอะไรพี่น้องครับ การเผชิญหน้ากับบรรดาผู้นำทางศาสนาใกล้เข้ามาแล้วนี่คือบริบทอย่างที่สองที่ผมอยากให้พี่น้องสังเกตคืออะไรพระเยซูทรงควบคุมทุกสิ่งพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ว่าทรงวางแผนและทรงควบคุมทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจพระองค์ทรงวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างล่วงหน้าแล้วพี่น้องครับฟังให้ดีผมจะอธิบายว่าทำไมพระเยซูเนี่ยทรงส่งสาวกไปยังหมู่บ้านเบฟฟายีเพื่อนำลูกลามาซึ่งเบฟฟายีเนี่ยติดกับเบธานีเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็มมากๆและอยู่ติดกันและพี่น้องพระเยซูเนี่ยใช้เวลาในเมืองนั้นบ่อยมากพระองค์ทรงรู้จักหมู่บ้านนั้นดีพระองค์ทรงรู้ว่าเนี่ยมีสัตว์ตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับใครเป็นเจ้าของแล้วก็และให้พวกมันเนี่ยมันผูกไว้อยู่ตรงไหนบ้างพระองค์ทรงคุ้นเคยกับหมู่บ้านนี้มากๆนะครับและอันที่สองคือฝูงชนเนี่ยเข้าใจถึงฤทธิ์อำนาจของพระเยซูจริงๆนะครับผมและพี่น้องเพราะอะไรเพราะว่าเขาเคยเห็นพระเยซูชุบลาซารัสฟื้นขึ้นจากความตาย โอ้โหพระเยซูวางแผนไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระเยซูตรัสว่าถ้ามีคนถามให้บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการใช้ มันแสดงว่าเจ้าของรู้ดีว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นใคร วันนี้พี่น้องครับ ถ้าเกิดพระเจ้าต้องใช้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของพี่น้อง ต้องใช้ทรัพยากรของเรา ต้องใช้รถของเรา ต้องใช้บ้านของเราเราจะรู้หรือเปล่าว่านั่นเป็นพระเจ้าที่กำลังอยากจะใช้ทรัพยากรของเรา ซึ่งเจ้าของคนลาคนนี้เขาไม่สงสัยเลย ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้จักสาวกสองคนนี้หรือว่าอาจจะไม่เคยเห็นหน้าก็ตามแต่ว่าเขารู้จักพระนามของพระเยซู ถ้าเกิดวันนี้พระเจ้าอยากจะใช้สิ่งที่ท่านมี ท่านพร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้หรือเปล่า โอเคพี่น้องครับ จากข้อ8ข้อ10เนี่ยจะเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากสาวกนำลานะครับฝูงชนก็เริ่มปูเสื่อบนถนนแล้วก็ตัดกิ่งไม้โบกและตะโกน แต่คนพวกนี้เนี่ยไม่ได้มาจากกรุงเยรูซาเล็มพี่น้องครับพวกเขามาจากเบธานีและเบธฟายี ที่อยู่นอกเมืองพวกเขาคือคนที่รู้จักพระเยซูดีเพราะเคยเห็นพระเยซูชุบลาซารัสให้ฟื้นขึ้นพี่น้องเห็นภาพไหมครับผม พระเยซูเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วสามพี่น้องเราสังเกตอะไรพาหนะที่พระเยซูเลือกพระองค์เลือกอะไรพี่น้องครับ พระเยซูทรงเลือก ลาพี่น้อง ลองนึกภาพตามนะสาวกคงรู้สึกแบบโล่งใจนะพี่น้องว่าในที่สุดพระอาจารย์ของเราก็เริ่มทำอะไรบางอย่างให้ดูเหมือนกษัตริย์จริงๆแล้ว ในที่สุดพระอาจารย์ของเราก็ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรดาวิดในที่สาธารณชนเรียบร้อยแล้วเหมือนพระองค์เริ่มจะเล่นใหญ่สักที ในความคิดของสาวกขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูเล่นใหญ่แล้ว พระเยซูทรงยอมรับสักทีว่าต่อหน้าสาธารณชนว่าเป็นบุตรดาวิดแล้วแต่แทนที่จะขี่ม้าศึกแบบแม่ทัพผู้มีชัยพระองค์กลับเลือกขี่ลาซึ่งเป็นพาหนะของคนรับใช้ลาเนี่ยเป็นเครื่องหมายของความถ่อมใจไม่ใช่อำนาจโอ้พี่น้องครับตอนแรกจากสาวกที่ตื่นเต้นพี่น้องครับพอเห็นพระเยซูขี่ลาคงงงนี่เป็นภาพที่สับสนมากๆพระองค์เป็นใครกันแน่เนี่ยผู้คนคงสงสัยเป็นพระผู้ช่วยที่ถ่อมใจหรือเป็นแม่ทัพที่มาปราบโรมเพราะว่าสาวกของพระองค์คาดหวังพระองค์ว่า พระองค์จะมาปราบโรม ออกจากการกดขี่ในชีวิตของเขา ในท่ามกลางการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่พระเยซูกลับสื่อสารข้อความที่ซับซ้อนลึกลับและขัดแย้งในตัวเองแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ข้อที่5พี่น้องครับสำคัญมากๆกษัตริย์ของพวกคุณกำลังมาหา พระองค์สุภาพอ่อนโยน กษัตริย์ของพวกคุณ กำลังมาหา พระองค์สุภาพ อ่อนโยน มี3สิ่งเกี่ยวกับการเป็นกษัตริย์ของพระคริสต์ที่เราสามารถเรียนรู้ได้1คือพระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เผชิญหน้าพระเจ้าอยากให้เราเลือกอย่างเด็ดขาด และพี่น้องครับพระองค์เนี่ยถ่อมตัวแต่ไม่ลืมตัวถ่อมตัวคืออะไรพระองค์รับใช้พระองค์ทรงอ่อนโยนล้างเท้าให้คนอื่นอยู่กับคนต่ำต้อยพระองค์ทรงถ่อมตัว แต่พระองค์ทรงไม่เคยลืมตัวว่าพระองค์คือพระเจ้าพระองค์คือกษัตริย์คือทางเดียวไปสู่ชีวิตนิรันดร์ในพระคัมภีร์เขียนว่าเราคือทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตและพี่น้องครับพระองค์ไม่ลืมตัวพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นใครและพี่น้องครับนี่คือจุดสำคัญที่สุดข้อแรกเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จไปยังเมืองใดก็ตามหรือเข้ามาสู่ชีวิตของใครพระองค์ตรัสเสมอพี่น้องครับสวมมงกุฎให้เรา หรือฆ่าเราไปเลยไม่มีทางเลือกตรงกลางพระองค์ทรงบีบให้เราทุกคนนั้นต้องตัดสินใจ จะยอมรับหรือจะปฏิเสธและพระเยซูไม่ได้ทำเช่นนี้กับเมืองเยรูซาเล็มเท่านั้นแต่พระองค์ทรงทำแบบเดียวกันกับจิตใจและความคิดของเราทุกคน เราต้องตัดสินใจพระเยซูไม่ได้ขอให้คุณชอบพระองค์แต่พระองค์ขอให้คุณเลือกว่าจะสวมมงกุฎหรือจะตรึงกางเขนถ้าคุณมาหาพระองค์เพียงเพื่อจะขอคำตอบการแนะนำขอแรงบันดาลใจหรือให้พระองค์เป็นเพื่อนคู่ชีวิตพระเยซูจะบอกกับพี่น้องอะไรรู้ไหมครับเราเป็นได้มากกว่านั้นอีกนะเราเป็นผู้เลี้ยงให้เจ้าได้ เราเป็นพี่ชาย เราเป็นผู้นำ เราเป็นเพื่อนของเจ้าได้ แต่ถ้าไม่ให้เราครองใจเราจะไม่เป็นอะไรเลยในชีวิตของเจ้าพี่น้องครับในวิวรณ์บทที่3ข้อ15ถึง16กล่าวว่าอะไรเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้าเจ้าไม่เย็นไม่ร้อนเราใคร่ให้เจ้าเย็นหรือร้อนเพราะเหตุที่เจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่เย็น ไม่ร้อน เราจะคายเจ้าออกจากปากของเราพี่น้องครับพระเจ้าชัดเจนพระเจ้าไม่ชอบอุ่นๆไม่เย็นก็ร้อนไปเลยพระเยซูต้องการทั้งหมดของคุณหรือไม่เอาเลยพี่น้องครับมีอยู่เรื่องหนึ่งในกิจการบทที่19พี่น้องครับตอนนั้นนี่เปาโลกำลังรับใช้ประสบความสำเร็จมากในเมืองเอเฟซัสแล้วก็มีชาย7คนนะชื่อว่าเป็นบุตรทั้ง7ของ เซเควา พวกเขาเห็นว่าเปาโลเนี่ยทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ โดยอธิษฐานในนามของพระเยซูพวกเขาก็เลยคิดว่า มาชื่อของพระเยซูเนี่ย มีพลังเวทมนต์จริงๆนะเนี่ย งั้นเรามาลองดูบ้าง พวกเขาก็เดินไปหาชายคนหนึ่งพี่น้องครับที่กำลังถูกผีเข้าอยู่นั้นและพูดว่าในนามของพระเยซู ที่เปาโลประกาศอยู่นั้นน่ะ เราขอสั่งให้เจ้าออกไปผีนั้นก็หันหน้าแล้วพูดว่า พระเยซูเรารู้จัก แต่พวกเองเป็นใคร นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ผีก็กระโจนใส่ชายทั้ง7นี้แล้วก็ทำร้ายจนชายทั้ง7นี้ต้องวิ่งออกไปพี่น้องครับเรื่องนี้กำลังสอนอะไรเราอันนี้เกิดขึ้นจริงในพระคัมภีร์พี่น้องครับพระนามของพระเยซูไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่พลังกลแต่คือฤทธิ์อำนาจของกษัตริย์และจะไม่มีพลังเลยถ้าเกิดเราไม่ยอมจำนนให้พระองค์ครอบครองพี่น้องที่รัก ถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือ ขอพลังขอการทรงนำขอคำตอบจากพระเยซู แต่ไม่ได้รักพระองค์ ไม่เชื่อฟังพระองค์ ไม่ถวายชีวิตให้กับพระองค์ สิ่งที่คุณทำก็ไม่ต่างจากเวทมนต์หรอกเพราะอะไรพี่น้องครับพระฤทธิเดชของพระนามพระเยซูไม่ใช่พลังลอยๆแต่คือฤทธิ์อำนาจแห่งกษัตริย์และทรงฤทธิ์ทำงานในชีวิตของเราผู้ที่ยอมจำนนเท่านั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ พระเยซูเป็นกษัตริย์แบบไหน เป็นกษัตริย์ที่เผชิญหน้า เราต้องเลือกว่าจะให้พระองค์เป็นกษัตริย์หรือจะไม่เอาพระองค์เลย อย่างที่สองลักษณะที่อะไรที่ขัดแย้งในตัวเองกษัตริย์ของท่านเสด็จมาอย่างสุภาพพระเยซูทรงขี่ลาเข้ากรุงเยรูซาเล็มพระคัมภีร์เดิมได้พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าพี่น้องครับว่าดูเถิดกษัตริย์ของเจ้าเสด็จมาหาเจ้าอย่างสุภาพอ่อนโยนและขี่ลาพี่น้องครับแต่ปัญหาคืออะไร กษัตริย์แบบไหนที่ขี่ลา ใครจะต่อสู้ ศัตรูด้วยลาน้อยตัวเดียวพระองค์เนี่ย ไม่ได้มาเพื่อสู้รบกับผู้คน แต่พระองค์มาเพื่อปลดปล่อยผู้คน พระเยซูคริสต์เสด็จมาไม่ใช่ในฐานะผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานแต่พระองค์รู้อยู่แล้วแหละว่าพระองค์ทรงเป็นใครนี่พี่น้องครับ แต่ว่าการกลับมาครั้งแรกของพระเยซูการมาครั้งแรกของพระเยซูพระองค์มาในฐานะผู้ที่ถูกยอมเหยียบย่ำนั่นคือการมาพระเยซูครั้งแรกแต่ครั้งกับการกลับมาของพระเยซูครั้งที่สองจะไม่เป็นเช่นนั้นละพี่น้องครับ ครั้งแรกมาพระองค์มาเพื่อ มาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา มา ปฏิรูปภายในชีวิตของเราส่วนตัวของเราแต่ครั้งที่สองพี่น้องครับตอนที่พระเยซูกลับมาพระเยซูจะกลับมาเปลี่ยนระบบของโลกนะ และวันนั้นใกล้มาถึงแล้วพี่น้อง และพี่น้องครับ ทำไมพระองค์ถึงทำเช่นนี้ นี่แหละคือหัวใจของข่าวประเสริฐ Gospel ที่อยู่ในพระธรรมตอนนี้ พระองค์ทรงเข้าสู่พระวิหารทรงขับไล่คนขายของออกไปเพราะเขากำลัง ใช้พระเจ้าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แทนที่จะยอมให้พระเจ้าทรงใช้พวกเขาเพื่อแผ่นดินของพระองค์ เขาไม่ได้มานมัสการพระเจ้าแต่เอาพระเจ้าไปใช้ เพราะอะไรพี่น้องครับ ในพระวิหารของพระองค์ใช่ไหมครับตามจริงเนี่ยของถวายบูชาในนอกพระวิหารเนี่ยถูกกว่าในพระวิหารด้วยซ้ำไป แต่พวกฟาริสีพี่น้องครับ ก็ส่งคนงานของตัวเอง แล้วก็ไม่ยอมให้เครื่องบูชาที่มาจากนอกพระวิหาร ไป ใช้สำหรับเครื่องบูชาด้วย เขาก็เลยเก็บราคาแพงมากในพระวิหารและพระเยซูก็ไม่พอใจอย่างยิ่งและพี่น้องครับการที่พระเยซูทรงพลิกสถานการณ์ใน พระวิหารเนี่ยก็สะท้อนถึงการพลิกโลกทั้งระบบที่คนใช้พระเจ้าเพื่อยกย่องตัวเอง พระเจ้าผู้เสด็จมาเพื่อยอมให้ถูกเหยียบเพื่อยกคนอื่น ขึ้น ยกชีวิตของเราขึ้นพี่น้องครับและนี่แหละคือพระกิตติคุณพี่น้องฟังนี้ให้ดี คนบาปวางตัวเองในที่ของกษัตริย์แต่กษัตริย์ผู้บริสุทธิ์ วางพระองค์เอง ในที่ของผู้รับโทษ บาปคืออะไรเมื่อ คนรับใช้พยายามตั้งตนเองเป็นกษัตริย์ แต่ความรอดคืออะไรเมื่อกษัตริย์ทรงวางพระองค์เองในที่ของคนรับใช้ บาปคืออะไรคนรับใช้พยายามจะยกตัวเองขึ้นและสวมมงกุฎให้ตัวเองแต่ความรอดคืออะไรกษัตริย์ยอมทอม เอามงกุฎลง เพื่อมารับโทษแทนเราพี่น้องลองคิดดูนะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้พัง ความรุนแรง ในช่วงยุคฮิตเลอร์เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าคนเนี่ยอยากจะเป็นกษัตริย์เอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะอะไร เพราะคนเนี่ยอยากจะเป็นกษัตริย์ผู้ครองโลกเอง และในชีวิตของเราพี่น้องครับลองมาคิดถึงในชีวิตของเรา ความกังวลความกลัวความเหนื่อยล้าในใจของคุณเนี่ย สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับอาจจะมีรากเดียวกัน เราคิดว่าเรารู้ดีแล้ว เราคิดว่ารู้ดีแล้วว่าชีวิตของเราควรจะเป็นอย่างไรเราคิดว่าเรามีพอแล้วที่จะควบคุมทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องครับ เรากำลังสวมมงกุฎของพระเจ้าไว้บนหัวของตัวเองเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้ามาปลดปล่อยเราจากจิตใจ หลายคนคิดว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยฉันจากหนี้สินใช่พระเจ้าช่วยอยู่แล้ว พระเจ้าช่วยในวิถีของพระองค์ แต่ประเด็นหลักคืออะไรพี่น้องครับพระเจ้ามาปลดปล่อยเราจากทาสในจิตใจของเรา พี่น้องครับ ถ้าคุณต้องการอิสรภาพจากโรม แต่พระองค์ทรงรู้ว่าคุณต้องการอิสรภาพจากความตาย จากการพังพินาศในใจจากการเป็นทาสในจิตใจที่มัน มัดคุณไว้ และสุดท้ายสำหรับวันนี้พี่น้องครับ ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงชีวิต หนึ่งในสัญลักษณ์ที่งดงามที่สุดในตอนนี้คืออะไรพี่น้องครับคือทางปาล์มคือต้นปาล์มคนที่ต้อนรับพระเยซูในวันนั้นเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจความหมายพี่น้อง แต่ในสดุดีบทที่96และอิสยาห์55กล่าวว่าอะไรเมื่อพระเจ้าเสด็จมาเพื่อพิพากษาโลกต้นไม้จะร้องเพลงภูเขาและเนินเขาจะปรบมือด้วยความชื่นชมยินดีและในสดุดีบทที่96ข้อ11ถึง12ขอให้ฟ้าสวรรค์เฉลิมฉลองกันขอให้แผ่นดินโลก ชื่นชมยินดีขอให้ทะเลและทุกสิ่งทุกอย่างในทะเลนั้น โห่ร้องยินดีขอให้ท้องทุ่ง และทุกสิ่งทุกอย่างในมันร่าเริงยินดีขอให้ต้นไม้ทุกต้นในป่า ชื่นชมยินดี ต่อหน้าพระยาเวห์พี่น้องครับและต้นปาล์มนั้น คือตัวอย่างล่วงหน้า foretaste วันที่พระองค์เสด็จกลับมาอย่างสมบูรณ์ วันที่ทั้งโลกจะได้รับการฟื้นฟูวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นตั้งแต่ต้น และพี่น้องครับ ถ้าวันนั้น ต้นไม้จะร้องเพลง ภูเขาจะเต้นรำ ผมและคุณจะทำอย่างไรโจนาธานเอ็ดเวิร์ดกล่าวว่าตอนนี้เรามีแค่ประสาทสัมผัส5อย่าง ใช่ไหมครับแต่ในวันนั้นที่พระองค์ทรงกลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมที่มันควรจะเป็นตั้งแต่ต้นเนี่ยในวันนั้นเราอาจจะมีประสาทสัมผัส100อย่างก็ได้ หรือ1,000อย่างก็ได้ เพราะฉะนั้น เปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจะเป็นตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเหมือนก้อนหินกับเศษไม้ก็ได้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง พระเยซูมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพี่น้องพระเยซูเสด็จมาในวันนี้ไม่ใช่แค่เพื่อให้คุณได้รับอะไรจากพระองค์ แต่เพื่อให้คุณได้ทั้งหมดจากพระองค์ คุณจะยอมให้พระองค์ครอบครองหัวใจไหมหรือคุณจะเป็นคนที่โบกปาล์มในวันนั้น โบกต้นปาล์ม กิ่งปาล์ม แต่ทอนไปถึงกางเขน เป็นคนที่ตรึงเขาเสียตึกพี่น้องครับ และตรงนี้ที่สำคัญกลุ่มคนเดียวกันที่โบก กิ่งปาล์มเนี่ยเป็นกลุ่มคนเดียวกันที่ตะโกนว่าตรึงเขาเสียตรึงเขาเสียตรึงเขาเสีย วันนี้พี่น้องครับ บางครั้งผมก็เป็นเหมือนคนกลุ่มนั้น โอ้มารับใช้พระเจ้าอย่างดี แต่พอเจอเรื่องบางอย่างพี่น้องครับลืมพระเยซูไปเลย ดึงพระเยซูลืมพระเยซูไปเลยพี่น้อง แต่วันนี้พระเจ้ามาไม่ใช่เพื่อ ให้บางสิ่งบางอย่างกับเราเท่านั้นหรือว่าเรารับบางสิ่งบางอย่างจากพระองค์เท่านั้นแต่พระเยซูมาเพื่อที่จะให้ทั้งหมดกับพระองค์เองให้กับชีวิตของพี่น้อง และผมมองว่าในทำนองเดียวกันเราจะถวายทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิต ให้กับพระองค์ และพี่น้องครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราอย่างไร พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงจากความบาปไปสู่ความชอบธรรมพี่น้องครับ จากความกลัวไปสู่ความกล้าหาญจากคนที่สิ้นหวังเป็นคนที่มีหวังพี่น้อง จากคนที่หลงทางเป็นคนที่พบความหมายจากคนที่อับอายกลายเป็นคนที่มีเกียรติในสายพระเนตรของพระเจ้า จากคนที่เศร้ากลายเป็นคนที่ชื่นบานจากความเกลียดเป็นความรักจากคนธรรมดา เป็นเครื่องมืออัศจรรย์ในอาณาจักรของพระเจ้า